เสียดายมากเลยค่ะ ความรู้ดีๆ หายากนะคะ ที่หญิงงามอุตส่าห์เอาความรู้มาฝากพวกเราแล้วคุณพลาดในงานครั้งนี้ คุ้มมากเลยค่ะ ได้ความรู้คุ้ม เพราะว่าปกติไม่เคยได้ความรู้จากนี้จะหาเอาตามโซเชียลอะไรพวกนี้ค่ะ แต่มาเจออาจารย์อาจารย์ได้ให้ความรู้ ได้เอาไปปรับใช้ในสวนได้ดีมากเลยค่ะ
คืองานสัมมนาดีๆอย่างเงี้ยนะข้อมูลแน่นๆอย่างเงี้ยนะ คนที่ไม่ได้มา เขาก็อาจจะทำ แบบผิดๆถูกๆแต่ถ้าเรามาแล้วเราได้ถาม กับผู้เชี่ยวชาญนะเราจะได้คำตอบแล้วเราอนาคตเราก็จะวางแผนการทำทุเรียนถูกต้องถูกจังหวะ ไม่ใช่ทำแบบ แบบผิดจังหวะทุกอย่างไปปุ๊บมันจะเสียโอกาสในการทำสวนแต่ละปี
อ่าน่าเสียดายค่ะ เพราะว่ากว่าอาจารย์จะมาชุมพรเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆ เพราะแกก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ อ่าถ้าเราได้มาฟังด้วยตัวเองเนี่ย มันอาจจะได้เยอะกว่าฟังใน โซเชียล ประมาณนี้ค่ะ
เชื่อมันไม่จริงสักมันไม่ค่อยจริงสักเท่าไหร่
มันจริงค่ะ แต่ว่ามันมันไม่ได้อธิบายให้ละเอียดเหมือนที่เรามาฟัง อาจจะ ตัดมาเป็นตอนๆ บางคนอาจจะไปตีความแบบ เอาเองอะไรประมาณนั้นนะคะ
ก็ไม่รู้ครับ ถ้าได้เจอตัวต่อตัวถามข้อมูลอาจจะดีกว่าเพราะหายคาใจครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณทีมงานหญิงงามทุกท่านนะคะ ที่มาให้ความรู้กับชาวเกษตรกร ได้ความรู้ไปมากเลยค่ะ ได้เอาไปปรับใช้ในสวน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อยากขอบคุณวิทยากร ทุกท่านเลยสามท่านนะขอบคุณมากๆที่ให้ข้อมูลครบถ้วนวันนี้นะเราอยากถามเราสงสัยข้อสงสัยตรงไหนเราก็สามารถถามได้เลยตัวต่อตัว นะ ใกล้ชิดนะเป็นกันเองนะ ชอบมากถูกใจมาก
ขอบคุณบริษัทหญิงงามนะครับ แล้วก็อาจารย์ทุกๆท่านที่มาให้ความรู้นะครับ ขอบคุณครับ
ไม่ว่าคุณจะมีสวนขนาดเล็กหรือสวนขนาดใหญ่ ปุ๋ยตราหญิงงามก็พร้อมอยู่เคียงข้างชาวสวนทุเรียนไทยทุกพื้นที่ ความรู้เรื่องการทำสวนทุเรียนแบบจัดหนักจัดเต็มฟรีทั้งงาน จังหวัดต่อไปจะเป็นที่ไหนห้ามพลาดนะครับ กับหญิงงาม Talk สัญจร